ไปดิ ไอ้เชี่ยโล่บางจังวะ โอ้มันติดเลือดนะ มึงเข้าพร้อมกูนะเดี๋ยวกูแทงให้ กูออกก่อนนะกูฮิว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 มึงเข้าไปทำไมเนี่ย เข้าไปเข้าไปเข้าไป อ้าวเข้าเข้าเอากูเข้าแล้วเนี่ยเข้าดิ มึงอยากให้กูเข้าคนเดียว
ภูมิ เดี๋ยววันนี้พ่อจะกลับดึกหน่อยนะลูก
รออะไรกันวะ
แล้วอย่างพ่อเอากับข้าวไว้ในตู้เย็นแล้ว ถ้าภูมิไม่อยากกินก็ สั่งออนไลน์ได้นะลูก
เออเออกูรู้แล้ว จะอะไรกันวะ
นี่
เอา
ภูมิ
เอาพ่อ
นี่ พ่อเองนะเนี่ย
ครับ เมื่อกี้พ่อว่าไงนะครับ
อ้าว เมื่อกี้ไม่ได้ยินที่พ่อพูดเลยเหรอ
ขอโทษครับ
นี่ เมื่อกี้พ่อบอกว่า พ่อจะกลับดึกหน่อย
ครับ
แล้วพ่อก็เอากับข้าวอ่ะ ไว้ในตู้เย็นแล้ว ถ้าภูมิไม่อยากกินก็สั่งออนไลน์ได้นะลูกเข้าใจไหม
โอเคครับ
เออ ไปละ จะไหวไหมวะเนี่ย
ตาย เออกูมาแล้วโอ้ยเหี้ยตายหัวทีมเลยกูไม่มาแป๊บเดียวมึงทำอะไรกันไม่ได้เลยเหรอวะ เริ่มใหม่เริ่มใหม่ ไม่ไหว เฮ้ย
ว่า
ทำไมเครื่องกูมันกระตุกจังวะ คือเมื่อวานแม่งเล่นไม่ได้เลยนะเว้ย
ก็เครื่องมันไม่เจ๋งไง กระตุกค้างไม่ไหลลื่น
เออมันก็จริงของมึงอะ แต่มันจะแก้ยังไงวะ
ก็ซื้อใหม่สิครับถามอะไรแปลกๆ
โหมึงพูดง่ายเนาะแล้วเงินน่ะ
ขอพ่อมึงดิ เลื่อนต่อละ
พ่อครับ ขอเงินซื้อคอมหน่อยครับ
เท่าไหร่ลูก
ห้าหมื่นครับ
ฮะ ห้าหมื่น
ครับ
มันแพงไปหรือเปล่าลูก
โหพ่อไม่แพงหรอก เดี๋ยวนี้การ์ดจอมันแพงคอมมันก็เลยแพงตามอ่ะพ่อ
อ่ะลูก คอมเครื่องนั้นอ่ะ พ่อซื้อให้เมื่อต้นปีนี้เองนะ
โหพ่อห้าหมื่นเองซื้อครั้งนี้ทีเดียวจบไม่ต้องซื้ออีกเลยนะพ่อ
เนี่ย ภูมิ ช่วงเนี้ยเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะลูก พ่อยังซื้อให้ภูมิไม่ได้หรอก นะ อีกอย่างก็ต้องรอโบนัสด้วยนะลูก แล้วตอนเนี้ย พ่อก็ทำงานคนเดียว มันไม่เหมือนเมื่อก่อนที่ยังมีแม่อยู่อะลูก นะ
ครับ ถ้าแม่อยู่ก็คงดีนะครับ
เฮ้ย ได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
เออดิ ไม่รู้ว่าเขาจะงกอะไรนักหนา กูขอแค่ครั้งเดียวเองนะเว้ย
เขาไม่มีเงินหรือเปล่ามึงก็ต้องเข้าใจเขาด้วยนะเว้ย
มีไม่มีไม่รู้ล่ะ กูรู้ว่าเขามีสมบัติแล้วกัน เขาน่าจะขายไม่สร้อยก็แหวนมาให้กูมั่งปะวะ กูลูกเขานะเว้ย
เขารักมึงจริงปะเนี่ย
ไม่รู้ว่ะ
มึงบอกว่าเขามีสมบัติเยอะใช่ปะ
ทำไม
ถ้าเขาไม่เอาไปเปลี่ยนเป็นเงินให้มึงมึงก็เอาไปเปลี่ยนเองสิวะ
มึงบ้าปะเนี่ย กูกับเขาอยู่กันสองคนในบ้าน ถ้ากูขโมยไปเขาต้องจับได้ดิวะ
งั้นมันก็ต้องมีตัวช่วย เอางี้ไหมเดี๋ยวกูบอกน้าชายกูให้
น้าชายเหรอ แผนยังไงวะ
ก็เดี๋ยวมึงอ่ะเปิดประตูบ้านไว้ กูกับน้าชายจะได้ขโมยของกันง่ายๆ สนใจปะล่ะ
เออ ตกลงตามนั้น
บ้านหลังนี้นะเว้ย
ใช่ครับ
ถ้าทางจะมีตังค์ ของเยอะแน่
ต้องได้ดิวะ เพื่อของ
ทำไมมันดูเงียบจังวะเนี่ย ภูมิ ภูมิอยู่ไหมลูก ภูมิ ภูมิภูมิอยู่ไหนลูก ภูมิ เฮ้ย นี่ พวกมึงเข้ามาทำอะไรในเนี้ย
ชิบหายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยนี่เหรอฮะเอ้ยเฮ้ยเอ้ย
น้า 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 น้ายิงทำไมอ่ะ ไหนบอกว่าจะมาเอาของไงแล้วยิงทำไม
ไม่ต้องพูด อยากตายไงฮะ
พ่อ พ่อ
ไป
พ่อ พ่อครับ พ่อพ่อได้ยินผมไหมพ่อพ่อครับพ่อฟังผม ไอ้ก้อนมึงยิงพ่อกูทำไม
ไอเด็กเฮียรู้จักมึงเหรอ
มันวะ ใช่ครับ
เฮียแล้วมึง
พ่อผมขอโทษพ่อ พ่อครับ พ่อพ่อฝืนสิพ่อ พ่อ
ไปอยู่กับพ่อมึงซะ
พ่อฟังผม พ่อ
ไหนดูที่หน้าไหนดูดิ โอ้โหหน้าโอ้โหทำไมมันอย่างเงี้ยยิ้มดิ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 มันหล่ออ่ะ
อ๋อ
แน่แน่
ช่วงนี้สิวมันขึ้นนะพ่อมันนอนดึกนิดนึง
เฮ้ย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 เอายิงยิง
เมื่อกี้มันส่งอย่างสวยพ่อผมบอกแล้วผมบอกแล้ว
เซอร์ไพรส์
พ่อซื้อให้ผมเหรอ
ก็ใช่อะดิเป็นไง
พ่อมันตัวใหม่ขอบคุณครับพ่อ พ่อ ผมขอโทษ
เดี๋ยวกูบอกน้าชายกูให้ มึงอะอยู่เฉยๆ
มึงจะบ้าเหรอ มึงจะให้กูเปิดบ้านให้มึงเข้าไปปล้นบ้านกูเนี่ยนะ กูไม่เอาเว้ย พ่อครับ ผมไม่เอาความใหม่แล้วพ่อ พ่อ ผมรักพ่อนะครับ
มันเป็นไรของมันวะ กูแค่พูดเล่นเฉยๆ มันคิดว่ากูเป็นโจรไง เฮ้ย